สวัสดีค่ะทุกคน กลับเข้าสู่ช่องขวัญยิปซี Channel อีกครั้งนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่ทำนายดวงชะตาให้กับลัคนาราศีกุมภ์นะคะ ประจำเดือนมีนาคมพ.ศ. 2564 ค่ะ วันนี้ไพ่ที่ใช้จะมี 2 กองนะคะ กองแรกจะเป็นไพ่ทาโร่เลอนอมองนะคะ แล้วก็ไพ่กองที่ 2 จะเป็น Runes for Modern Life นะคะ ก็เดี๋ยวขอเวลาเตรียมไพ่นิดนึงสับไพ่วางไพ่นะคะ ในระหว่างนี้ขออนุญาตแจ้งช่องทางติดต่อของหมอขวัญนะคะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ หรือใครที่สนใจในเรื่องศาสตร์การอ่านไพ่อยากเรียนรู้ไว้เป็นวิชา เรียนรู้ไว้เป็นทักษะประจำตัวนะคะ หรือว่าเรียนรู้ไว้เพื่อประกอบอาชีพ ก็สามารถที่จะมาปรึกษาคอร์สเรียนได้นะคะ จะเป็นคอร์สเรียนส่วนตัวสอนตัวต่อตัวนะคะ แบบนัดเจอกันในกทม หรือว่าจะเรียนผ่านวิดีโอคอลสดๆกันเลยก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ชอบเล่น Facebook นะคะ สามารถแวะเข้าไปชมที่แฟนเพจของหมอขวัญได้นะคะ ชื่อว่าดูดวงกับอาจารย์ขวัญนะคะ บนเพจก็จะมีกิจกรรมมีความรู้ดีๆให้ชมนะคะ แล้วก็ สามารถที่จะร่วมกิจกรรม Facebook ไลฟ์สดดูดวงฟรี 1 คำถามได้นะคะ ก็ อย่าลืมเข้าไปกดถูกใจกดติดตามไว้นะคะ เวลาที่มีการไลฟ์ก็จะได้เด้งแจ้งเตือนค่ะ แล้วก็คนที่ติดตามช่องของขวัญยิปซี Channel อยู่นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามไว้นะคะ เวลาที่ขวัญลงคลิปใหม่นะคะ ก็จะได้แจ้งเตือนแล้วแวะเข้ามาชมกันได้เลยค่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมไพ่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวชาวกุมนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมมาฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะ เดือนมีนาคมนี้นะคะ คุณจะรู้สึกเริ่มต้นเดือนด้วยความเหนื่อย ความท้อ อะไรๆที่มันเกิดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะเนาะ ไม่ว่าจะเรื่องของเงิน <laughs> เรื่องของความรัก มันส่งผลกระทบมาที่เดือนมีนาคมนะคะ แต่ว่าหลายๆอย่างเลยนะคะ เมื่อคุณได้เริ่มต้นมันแล้วอะ หรือได้ลงมือทำมันไปแล้วอะ ยังไงยังไงคุณก็ต้องสู้ และสานต่อมันต่อไปให้ได้นะคะ คุณจะจบมันได้อย่างสวยงามแหละ อดทนอีกนิดเดียวนะคะ คนที่เคยเป็นศัตรูของคุณ เขาจะพ่ายแพ้ให้กับความจริงใจของคุณค่ะ อุปสรรคต่างๆไม่สามารถทำอะไรคุณได้ เดือนนี้เป็นเหมือนเดือนที่เริ่มต้นใหม่ ชีวิตได้เริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปลดเปลื้องพันธนาการต่างๆไปแล้ว เราจะได้สะสมแต้มบุญ สะสมเงินทอง ทรัพย์สมบัติกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับชาวราศีกุมนะคะ โชคลาภดีๆ กำลังรอคุณอยู่ค่ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ให้ ระวังนะคะชาวกุมเนี่ยควรจะระวังในเรื่องของน้ำหนักตัว เรื่องของข้อต่อนะคะอาจจะบาดเจ็บได้นะคะ ส่วนคนที่มีปัญหาสุขภาพอยู่ที่ผ่านมานะคะเข้าสู่เดือนมีนาคมนี้ชาวกุม ก็จะได้พบเจอกับแนวทางการรักษาตัวเอง เป็นแนวทางที่ดีและยั่งยืนมากขึ้นนะคะ คุณจะบรรเทาจากโรคที่คุณเป็นอยู่ค่ะ ต่อที่ดวงการงานนะคะ ชาวกุมที่รองานใหม่ภายในเดือนนี้จะได้งานใหม่ค่ะ คนที่รอการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่ทำงาน ในเรื่ององค์กรของคุณก็จะ มีข่าวดีนะคะ มีเรื่องน่ายินดีเกี่ยวกับเรื่องของ การปรับ โครงสร้างขององค์กรและก็ตำแหน่งของคุณนะคะ คนที่กำลังสะสางงานนะคะ ก็จะ สามารถจบงานได้อย่างสำเร็จสมบูรณ์ลงตัวพอดีนะคะ คนที่อยากจะสร้างธุรกิจหรือขยายธุรกิจในเดือนนี้มันอาจจะเป็นการวางแผน แล้วก็จังหวะ ที่จะเริ่มยังไม่ค่อยชัดเจนยังไม่ค่อยดีนะคะ มีอะไรมาขวางกั้นมีอุปสรรคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเวลาสถานที่หรือเรื่องของเงินนะคะ เดี๋ยวมาต่อกันที่ดวงการเงินค่ะ ชาวกุมนะคะ เรื่องเงินจะค่อนข้างเด่นกว่าเรื่องอื่นเลยนะคะ เรียกว่ามีสิทธิ์ที่จะได้รับส่วนแบ่ง ได้รับค่าคอมมิชชั่น ได้รับเงินส่วนต่าง ได้รับผลกำไรหรือดอกผลนะคะ จะเข้าในเดือนนี้นะคะ เป็นก้อนเลยทีเดียวค่ะ คนที่รอเงินตกเบิกนะคะ หรือว่ารอเงินสวัสดิการต่างๆ คุณก็จะได้รับก้อนนี้ช่วงนี้นะคะ ก็แต่โชคลาภเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ เข้ามาปังๆสักเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีค่ะ ส่วนของดวงความรักนะคะ ชาวกุมต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ การถูกหลอกให้หลง หลอกให้รัก การให้ความหวังแล้วก็ผิดคำพูด ผิดสัญญา คุณอาจจะเจอเรื่องแบบนี้นะคะ เรื่องแย่ๆนะคะ ในด้านของความรักก็ไม่ได้อยู่กับคุณนานค่ะ หมดเดือนมีนาคมนี้ไปปัญหาต่างๆมันจะยุติลงนะคะ สิ่งที่มันค้างคา คนที่ขัดขวางเป็นอุปสรรคอยู่ หรือว่ามือที่3 ก็จะคลายลงไปนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้ค่ะ ก็เป็นดวงภาพรวมนะคะ ของชาวราศีกุมและลัคนากุมประจำเดือนมีนาคม 2564 นะคะ ท่านไหนที่สนใจที่จะ เช็คดวงส่วนตัวด้วยความละเอียดนะคะ แล้วก็เจาะลึกในเรื่องต่างๆ เล่าปัญหาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็มองหาแนวทางแก้ไขกันนะคะ ก็สามารถที่จะทัก LINE แอดหมอขวัญมาได้นะคะ ลิงก์จะอยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้นะคะ สามารถแอดได้เลยค่ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ใครยังไม่ได้ Subscribe ก็กดไว้นะคะ แล้วจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ